ข้อซักถามข้ออภิปรายของท่านสมาชิกครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทชัยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา เบื้องต้นต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตนำแนวคิดของท่านเพื่อลงไว้ในรายงานฉบับนี้อันประกอบไปด้วยแนวคิดของท่านพลโทเจริญศักดิ์อานุภาพ ท่านอาจารย์สมเดช ท่านพลอากาศเอกประจินจันตองท่านปานเทพ ท่านเฉลาพวงมาลัยนะครับที่ได้ให้ความเห็นต่องานศึกษาชิ้นนี้ ผมเรียนท่านว่ามีสองเรื่องที่งานชิ้นนี้พูดถึงซึ่งก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อสภาจะได้เห็นตรงกันก็คือ เราพูดถึงการผลิต การผลิตเนี่ยท่านทั้งหลายก็เห็นให้ความเห็นมาแล้วล่ะว่าตอนนี้เรามีสถาบันการผลิตครูอาชีวศึกษาอยู่ก็คือเก้าแห่งที่เป็นมทรบวกสามที่เป็นมหาวิทยาลัยและบวกหนึ่งคือสถาบันการอาชีวศึกษา อันนี้เห็นตรงกันว่าจะต้องให้สามส่วนเนี่ยมาจับมือกันในการผลิตครูในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจำเป็นต้องยกระดับถ้าเราต้องการที่จะยกระดับครูอาชีวศึกษาเพื่อไปสร้างให้คนอาชีวะมาสร้างชาติได้นั้น จำเป็นที่จะต้องมีที่อาจารย์สมเด็จใช้คำว่า Academy ผมจำได้ว่าเมื่อปีหกสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลอากาศเอกประจินจันตองสมัยนั้นท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี ท่านไปเปิดสถาบันอันหนึ่งที่ผมผมพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ที่ธัญบุรีมีอธิการบดีคนหนึ่งตอนนี้ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่ คือสถาบันไทย ไมสเตอร์เพื่อพัฒนายกระดับวิชาชีพครูของประเทศไทย เป็นสิ่งที่ผมว่าอันนี้คือตัวที่จะยกระดับครูขึ้นไม่ไม่ต้องไปเรียนครูก็คือเป็นครูอยู่แล้ว เป็นไมสเตอร์ของ teacher ที่จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น academy ของครู ผมทราบว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ถ้าทำได้นะครับ ก็จะมีเก้าไมสเตอร์ที่เกิดขึ้น ที่มี work หน่อยก็คือที่ขอนแก่นฮะ ที่เป็นราชมงคลขอนแก่น ก็จะสามารถพัฒนายกระดับครู มีให้ใบประกาศให้การรับรองขึ้นมาเพิ่ม ค่าตอบแทนให้กับครูที่เป็น master ขึ้นมา เรื่องนี้ก็จะขอประธานอนุญาตได้กราบเรียนว่าอยากจะฝากผ่านสภาแห่งนี้ไปยังท่านประธานไปยังรัฐบาลว่า ถ้าเราต้องการที่จะพัฒนายกระดับครูอาชีวศึกษาเนี่ยได้กรุณาใช้ศูนย์ ที่ทางราชมงคลได้ตั้งขึ้นมาชื่อว่าไทยมาสเตอร์เพื่อพัฒนาวิชาชีพครู ที่เป็นของราชมงคลเก้าแห่งที่ทำอยู่แล้วให้ต่อไปด้วย ให้งบประมาณสนับสนุนด้วยสร้างให้คนเหล่านี้ได้มีพละกำลังในการที่จะสร้างเด็กอาชีวะให้มีกำลังในการไปสร้างชาติต่อไปกราบขอบพระคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ